สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Samsung เป็นตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra นะคะสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า นะคะ มาพร้อมกับชิปเซ็ตที่เร็วแรง Snapdragon แปด Elite นะคะ ในรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับกล้องที่มีความคมชัดถึง สองร้อย ล้านพิกเซล และยังสามารถซูมไกลได้ถึง ร้อย เท่าค่ะ คมชัดทุกระยะนะคะ ในรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับ เอ ไอ นะคะ ที่ทำให้เราสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวค่ะ ในรุ่นนี้นะคะยังสามารถสั่งงานสั่งการด้วยเสียงนะคะด้วย เอ ไอ มี เอ ไอ ตัดเสียงรบกวนนะคะ แล้วก็ยังสามารถถ่ายภาพนะคะ ชวนเพื่อนมาถ่าย Best Face หรือตัว Gemini Live ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะยังมาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ขนาดใหญ่ถึง หกจุดแปด นิ้วนะคะ ถ่ายภาพสวยคมชัดดูจอได้อย่างเต็มตา และยังมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนนะคะ ไว้ใช้งานอยากแนะนำให้ลองดูเป็นตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ